สบายดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มากินวันเกิดบ่าวเทพไทย
เห็น 2 ปีอ่ะจัก จาก
ลูกคุณพี่สุปราณีนะจ๊ะ
ปีที่แล้วไป งานเค้กปีแล้วแล้วก็
500 ข้อบ่ข้อนี่ซับ
นั่งถ่ายเลย
ขนาดนั้นจะ
อันนี้แล้วก็
ก่อนวันเกิด
นี่ไง
อ้าว
ได้เลยเจ้าของวันเกิด
มาเลยแม่
เจ้าของวันเกิดมา
เออมาเด้อ
จูบแล้ว
เจ้าของวันเกิดวัดบ่ได้อยากไปสี่เอง
มาเด้อ ใต้เลย
Happy birthday to you.
มาใต้เลย
Happy birthday Happy อาเทพไทยบ่ได้ตะวันบ่ได้เป่าน้ำเศร้า
Happy birthday
Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนเด้อจะอยากได้หยังจะก็อธิษฐาน
บ่มีอีทานยังเลย
เอาอธิษฐานซะก่อน
เอา
อธิษฐานลูก
บ่ทันละเป้า
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานอย่างได้อย่างนั้นนั่นได้จะ
ต้องโยกตัวนี้ค่ะ
อืม
อายุดีมีแฮงเด้อ
อุ้ย
เลยที่หมู่เบิดนะอยู่ดีมีแฮงเด้อไทยเด้อ
อายุจะขวบ
อะไรหก
60 6 ปี
ขอบคุณแล้ว
บ่ได้สนเลยยังเลย
งาตัดมางาตัดมา
ขอบคุณลุงนี้กับขอบคุณลุงบอยแล้ว
นี่ตะลิง
ขอบคุณลุงบอยนะ
นี่ตะลิงฟองสบู่
ขอบคุณลุงบอยนะ ขอบใจหลายๆเด้อมา
อยากกินน้ำแป๊บซี่ก่อน
ซื้อเค้กมาให้หลานไม่ได้แม่มาจอบลูกมา
มันละลาย
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ใจฝรั่งครับ
พี่
เอามันถึงความร้อน
อันเอากระติก
ช็อกโกแลต
ลงทางมาตัดที่ใส่
มาอย่ามา นั่งลงนั่งลง
ขอโทษ
จานก็ได้เป็นบอก
เอาลองเบิ้งอ้วนยับออก
จาน
บ่าวบอยแล้วก็บ่าวหมีแล้วก็
ถอยไป
พี่เอื้อย
จริงวันเกิดวันที่ 28
สาวเอื้อย มาสลองล่วงหน้า
ผมมีเวลามา
กินเค้กโดจะได้แม่ได้ตัดหายดูล่ะ
ดิวอะช็อกโกแลตนะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเป็นดิ่งๆเลย
สมองมันจะแพง
หึ
แม่
เท่าไรอะดีนะ ปอนเท่าไร
เอาลง
เออ แต่เก้านะ60,000
บอสหายไปนำเบิร์
อันนี้ก็นี่ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเอา
กินเค้กด้วยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กินเค้กเด้อ
ไม่ได้ใจบอก
มากินเค้กร้านซ้ายเด้อ
เอามามามาจานนะ
มีหลายอันบ่มีหลายอันอยู่นี่ค่ะ
จัดมาดาม เงิน500 บาทก็ไป ลงจากตรงนี้เลย
วันเกิดต้องห้าหนักที่จานนะเด้อ
9 บาท
เออวันที่28พุ่น
เกิดอยากกิน
แม่ต้องอยากได้เค้กนี่
ไอ้เลย
กินสบายนี่
ได้บอกเขาไม่ได้ง่าย
แม่เข้าปากเลยแม่เอ้ยเอาออกไปยังออกเลย
เออ
ว้าวเท่าเทพไทย
โอ้ยจานเค้กงานนี่เนาะ ไม่ต้องอะไร
แบกมาให้ตะวันในเด้ออันหนึ่งเอาตัวนี้มาให้ตะวัน
เออพอดีแหละแบ่งอันนั้นเมื่อก่อน แบ่งอันนั้นเมื่อให้น้องเลย
อร่อย
หาติดเตาเฮาบัดนี้ใส่เลยเอาเตาเฮามา
หิวข้าว
คือเมื่อไรเอ้ยเอ้ย
ฮะ
เขาเห็นยังกับบ่เห็น ง่วงหน้าง่วงหลังอยู่
เบิดแสงแล้วก็ค่ำโลดเนาะ
มันเห็นบ่ มันตกตรงนี้
คือไวแท้ ค่ำสิค่ำแหละ ปึบโลด <laughs> ใครมามอดไฟ แบงแบง
จุบจุบโลด
ดูดจุบโลดแซ่บ เอ้า
ยังมันคือ
ไผเปิดแฟลช
มาปานนี้ บ่แม่นน้ำเบียร์
น้ำเบียร์ เฮาตำของย่านี่
แล้วไปส้นแก้วแล้วแก้วคว่ำ
ว้าว
หมูนี่แหละ ส้นแก้วของย่านี่
ก็เลยตกใจ
กินแบบได้ท่านผู้ชม มันคล้ายๆ คือกินก๋วยจั๊บ
อันนี้คือจุ่มจีนพี่น้อง
โดยเส้นดำ แต่ว่า
มันสิเหนียว
ไม่ข้าว ไม่ข้าว มันบ่ออกบ่นี่
แม่ค้าลืม
ต้มข้าวเปียกบ่นี่นะ
มันก็ยังบ่กินโลด อุ้ย ถ้วย
อายมัน
สูตรบ่เหมาะนะ คือขาว
หม้อนี้บ่ทันใส่แจ่ว
ใส่สิตักให้แม่ย่าก่อน
แบ่งให้ผู้เฒ่าก่อน
แม่ย่าบ่กินน้ำดำ
โดย
แม่ยับเข้ามา
แล้วก็มาลูกหลาน
เก็บออกอันนี้นะ
แล้วก็มาแก้มาใหญ่
ป๊าด เป็นสาวปิ้ง ปิ้งตีน ตีนไก่ มาเด้อ ปิ้งละเท่าไหร่จ๊ะ ปิ้งละ 10 ละ 20 ก็ว่ากันไป
100,000
20,000
มาลูกร้อน มา มา ได้เวลาแล้ว
ปิ้งละ 10,000
วะ
คนกันเอง
10,000 20,000 ก็ว่ากันไปพี่น้อง ป้องปาย มาเด้อ มาเด้อ
ขายปีกเท่าไหร่กันเนี่ย ปีกละ 10,000
10 บาท
10 บาท
จักแลเดียวนี่บ่ได้ซื้อ
20 บาท เจอก็ 5,000
จัก จัก ลืมไป
ถามมาอยู่
เออ
เอาราดน้ำจิ้มใส่ก็แซ่บ
เริ่มใส่เครื่องปรุงแล้วจ้ะ อ๊บ เปลี่ยนท่านั่งก่อน
ใส่หมู
ไปนั่งข้างผู้ ผู้ไผผู้มัน
เอาคอยจะอาบเพิ่มเดี๋ยวนี้นะ
ไผได้อาบจักคน
เส้นดำปกตินั่น
ไผได้อาบน้ำจักคน
ฮะ
ของแข็ง
ได้เวลากินบัด
ไปอาบ
ฮะ เจ้าน่ะยังอาบน้ำ
เด้ เสนอฮอดนี่นะ เอายังมา
สินอนจังอาบก็ได้
เอาถุงยางมาซุบให้เฮาหน่อยแม่
แม่โคตรไปเลยเนี่ย
ตักแม่ อยากตีนเนี่ยก็ตักตีน
ได้เวลากินแล้ว พามาเบิ่งลุงบอยบ่เคยกิน บัดนี้ลุงบอยสิกินนะลูก
อ๋อหอม
เสสวน
อันนี้ของหนูแม่นบ่วะ
เซสวนกินแล้วก็สวนเช
สวนเซค่ะ
ตอนนี้แม่ไปกำลัง
ไปไป
โอ้ยกำลังตัก
อาบที่ลูกน้ำนะกินแล้ว
เอาทุกอย่างมาให้ห้าเนี้เสียมลงเลย
แม่
ใส่ทุกอย่าง
โดยตักตีน
ได้เวลา
เอาเกย
บ่ได้มากินนั่นเออ
เออบริสุทธิ์ทุก
ได้เวลากินเลย
พวกดองไปทางไหนละบาด
นะแม่ซีมมึงดูแสบแล้วเพื่อจะซีมแล้ว
อ้วนฮาลากินนะ
แสบเลย
เบิดนี่
ตาไข่บกวนกินได้ไอ้บ่
พาเทพพิมพ์ให้เอื้อยนะ มันเปิดแล้ว
จ้าไปกูประมาณไหน
กินอาหารใส่ของฉันน่ะ
เนี่ย
ใส่อยู่
ยูทูบกยาตาดีแล้วเด้อ
ใส่อยู่
ติดเสื้อผิว
ใส่อันใส่
เนื้อซะ
เออใส่ให้ใส่ให้อยู่ใส่อยู่
เออใส่อยู่เนาะ
ใส่ทางในให้อยู่
แม่ยังลูกนั่งเร็วนี่นี่นี่ยังลูกไปนั่งลง
แม่
เจสวนกันพี่น้อง
ยังไม่ได้ไปเนี่ย นางหมากเลี้ยงเด็กน้อย
แม่น
เอาให้แม่ก็นั่งเอาเปล่า
ขออนุญาตด้วยค่ะ
อ่ะกินกินกิน
แม่คือนี่เด้
เห็นอยู่บ่เห็นหนา
อันนี้มันใหญ่เกิน
ข่อยอยู่บ่เนาะแล้วกล้องข่อยเนาะ
ไม่เอาเลยป้าเอาเลยเอาบอนี่
ฮอนๆเลย
เอาไปถูซื้อยักอองเลยป้าไข่นี่ถ้ามันบ่ฮ้อนบ่มีนะเบิดแล้ว
ตั้งเลย
ป้าไหนล่ะ
กลัวไม่ไหว
คุณแหละ
ขอบคุณนายค่ะที่ให้กินในรอบหลายปี
ก็เห็นไฟกับหมูเขา
กินเจสวนเดี๋ยวมันแซ่บแซ่บแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บผู้ชาย
อยากกินเซ
เออเออเออถ่ายก่อนถ่าย
ตอนนี้นะผู้ชายสิบขวดนะตอนนี้นะผู้ชายสิบขวดทุกคนยิ้มชอบก่อนแล้วก็สิบผู้ชายเขาพา
หิวข้าวเจสวนพี่น้อง
บ่สิแล้วก็เขา
แซ่บแซ่บแซ่บ
ป่าไปเลย
มานั่งพี่นะตะลอน
สวนสี
ตะลอนมานั่งพี่
ฮอน
โอเคพี่น้องป้องปลากินต่อครับบสอ
ต่อค่ะ
อ๋อเจ้าสื่อยังก่อนลูกหล่ะเจ้าสื่อว่า
ชื่ออะไร
เวลากิน
เจ้าสื่อยัง
กินข้าวยังจับ
กินยามฮอนๆอันยามหนาวๆอ่ะสิคักพี่น้องยามฮอนแล้วบ่ไหวมันฮอน
มันแสบลูกมันแสบอย่าเสบอย่าเสบ
ก็เลยลูก